มือหนูงามๆบ่ถ่ายบ่เอา
มันร้อนหรือยังนี่ชานี่
ยังค่ะ
ซาร่า เอ้ที่ป๋าลงคลิปไปวันนั้นน่ะมี FC เขาอยากขอวาร์ป มีแฟนหรือยังนี่เอาถามก่อน
ยังค่ะ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้อายุเท่าไหร่
18 ปีค่ะ
เราเรียนหนังสือไหม
ไม่ค่ะ
เลิกเรียนแล้ว ไอ้แฟนคนล่าสุดเลิกกันไปนานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
เฟซบุ๊กชื่ออะไรนะเฟซบุ๊กอ่ะ
ศศิวิมล บอสบน
ไหนเอาเขาดูดิ นี่ FC ขอมาเนี่ยเขาอยากได้เขาอยากได้วาร์ปซาร่า
แล้วเขาก็
ไหน โอ้ยไม่ชัดอ่ะ เอาขยายมาหน่อย ดูนะดูนะนี่ภาษาอังกฤษครับ ภาษาอังกฤษสิริวิมล แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นี่ แจกวาร์ปแล้วน้องซาร่าเล่นอะไรบ้างนี่
เป็นไอจีค่ะ
ไอจีด้วยเหมือนกันใช่ไหมชื่อเดียวกันเหรอ ไอจีชื่ออะไร
ถามเยอะ
TikTok ล่ะ TikTok ล่ะ เดี๋ยวนะ ไอจีเอา มันทำไมมัน ไม่ชัดเลย เดี๋ยวถ้ามีคน add เพื่อนมาน่ะเราต้องดูดีๆนะ หาคนที่มีอายุเหมือนป๋าเนี่ยเขาถึงจะดูแลได้เข้าใจไหม พวกวัยรุ่นมันดูแลไม่ได้หรอก มันจะพาเราไปลำบาก ถ้าจะหาคนดูแลสักคนต้องให้ดูป๋าเป็นตัวอย่างนี่ เอาป๋าให้โอกาสเลือกคนอื่นก่อนป๋าจะเป็นคิวสุดท้าย โอเคครับแจกวาร์ปแล้วนะครับน้องซาร่าร้านอาหารท่าเรือ ตรงข้ามหอนาฬิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม